ทุกคนอะไรอยู่ในกล่องนี้เป็นเหมือนกับเป็นไส้ครีมนะฮะไส้ครีมอร่อยมากแนวเคลือบช็อกโกแลตเป็นคูโมชูฮะขายพร้อมเครื่องดื่มทุกคนนี่ฮะชานมอร่อยมากแล้วก็เข้มข้น มุกไข่มุกกำลังดีนะฮะสุกกำลังดีทุกคนแล้วก็ขวดก็สวยเก๋อันนี้เป็นชาพีชนะทุกคนแต่อันนี้Loft Residence ฮะเป็นน้ำเปล่าที่เย็นตู้เย็นรสมากตู้เย็นของเขาจะแบบแช่เป็นแบบช่องนี้เลยเกล็ดหิมะเลยทุกคนอันนี้อร่อยมากไส้อร่อยมากทุกคนขอบอกคนเข้าคิวตลอดเลยนะตรงหอคอยบรรหารนะฮะ ตรงตลาดสุพรรณนะข้ามฝั่งนู้นไปจะเป็นวัดพระรูปที่มีพระพุทธไสยาสน์ในหลวงร.9เคยเสด็จเมื่อตอนทรงพระเยาว์นะ2519 พศนะไม่ใช่คศพุทธศักราชนะ2519ท่านเคยเสด็จไปทอดพระเนตรพระพุทธไสยาสน์ที่วัดพระรูปที่ต้องย้ำเพราะอะไรรู้ไหมนี่ดูสิ โรงแรมเลิศมากเลยเพราะว่าจะมีวัดพระรูปพระรอยพระนอนนะฮะที่นี่จะงงได้แล้วก็ไปดูวังมัจฉาตรงวัดแคก็ต้องไปทางวัดแควัดป่าเลไลทุกคนจะอวดโรงแรมจะอวดที่พักนี่ฮะจากุชชี่ที่เดียวในโลกทุกคน นี่ฮะ อยากจะเซอร์ไพรส์นะฮะทุกคนเล่นไฟได้ทุกทั้งห้องเลยค่ะทุกคนเห็นไหม เลิศมากโรแมนติกไหมทุกคน โรแมนติกมากเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะมันจะเต้นระบำนะทุกคน นี่ เลิศไหมฮะ แล้วก็ปล่อยน้ำอาบในนี้ก็ได้หรือจะเล่นเป็นสระฝักบัว มีสระแล้วก็น้ำอุ่นน้ำร้อนนะทุกคนเลิศมากเป็นห้องน้ำที่เลิศที่สุดในโลกฉันจะขอบอกนะฮะโรงแรมที่เลิศที่สุดนะถ้าเกิดเราไม่มาค้นพบนี่เราถือว่าเราพลาดมากดูดิแอร์ของเขาแบบแอร์ทันสมัยไม่มีที่ใดในโลกนะฮะเป็นเหมือนวิทยุทรานซิสเตอร์เลยทุกคนเป็นแอร์ที่อลังการมีโต๊ะทำงานมีเตียงอ่ะทุกคนแบบนุ่มนวลสบายแอร์เย็นทั้งคืนทุกคนแล้วก็จอแบนนะทุกคนนี่ฮะโต๊ะกินข้าวดูสิอาจจะรกไปหน่อยไม่สดๆฮะไม่ต้องสร้างภาพทุกคนเราก็ต้องกินเนาะ ออนไลน์ทำหลักสูตรอยู่ในนี้ทั้งวันวันนี้2ชั่วโมงทุกคนแล้วออกไปข้างนอกไปหอคอยไปเจอ คูโมชูทุกคนนี่ฮะทุกคน อวดนะฮะตื่นเต้นมากเลยมีไหมชีวิตคนคนหนึ่งอาจจะไม่เคยเห็นแบบนี้นะมีแต่อ่างจากุชชี่เก่าๆแต่นี่ใหม่เอี่ยมอ่องค่ะทุกคนโรงแรมหรูหราใช้คีย์การ์ดแล้วก็มินิบาร์ใหญ่ยักษ์มากๆค่ะความเป็นส่วนตัวนี้ค่ะมีลูกเล่นไฟด้วยนะทุกคน นี่จะโรแมนติกไหม เอาสิทุกคน นะฮะแอร์เย็นฉ่ำทุกคนน่ารักมากอวดนะอวด นะฮะทุกคนดูสิ เห็นไหมฮะ อ่ะเปิดไฟ เห็นไหมฮะ นี่ฮะเห็นไหมปล่อยน้ำปล่อยน้ำปล่อยน้ำอะไรประมาณนี้ฮะ ดูสิ น่าทานมากทุกคนนี่ชาพีชเดี๋ยวดูดให้นะฮะ แต่ขอโทษเดี๋ยวของหวานไว้กินเรากินแกงใต้ก่อนทุกคนอะไรเนี่ยมีแถมยางหนังสติ๊กมาด้วยเหรอฮะ ร้านนี้อร่อยฮะ เผ็ดเข้มข้นฮะ กินไปร้องไห้ไปทุกคนนะฮะแล้วก็มีปลาชิ้นหนึ่งทุกคน50 บาทนี่ฮะ ก็แยกปลาออกจากกันนะฮะ แล้วก็คือหน่อไม้เป็นหน่อไม้ดองมันจะดูดความเผ็ดมากทุกคน นะฮะเดี๋ยวจะกินให้ดูนะฮะ อร่อยมากทุกคน ร้านนี้อร่อยจริงนะฮะตรงหน้าหอนาฬิกาหอคอยติดกับใกล้กับนี่ฮะคูโมชูเลยทุกคนใกล้กันเลยทุกคน คือเมื่อกี้มันหกไปทุกคน วางไม่ดีกินง่ายๆฮะเพราะว่า อยู่ในโรงแรมฮะ ก็ขอจานก็เกรงใจนะฮะ ก็ใช้คอนเทนเนอร์แบบนี้เลยฮะ Tupperware แล้วก็จริงๆแกงเหลืองเนี่ยนะ ซื้อปลามาใส่เพิ่มได้เลยฮะ เพราะว่ามันเข้มข้นมาก แล้วก็กินได้บางทีมากกว่า2มื้อด้วยซ้ำนะเพราะมันเผ็ด เราเป็นคนที่กินกับข้าวไม่เก่งนะฮะกินแต่ละอย่างบางทีอย่างเดียว มันจะได้ไม่ปนกันทุกคน ชานมอร่อยมาก ของคูโม ชู ชาพีชก็อร่อย ลูกพีชอยู่รออยู่ในนี้แล้วทุกคน น้ำนี่ก็ดีเลิศเพราะว่าแช่ในตู้เย็นที่แบบเกล็ดหิมะเลยฮะทุกคนคุณภาพมาก Loft Residence เนี่ย เลิศเห็นไหมเราจะบอกต่อเพราะว่าอะไรบริการดีเราก็บอกต่อ คุณภาพมาก อันนี้เหมือนเอแคร์ทุกคนแต่เป็นลูกใหญ่นะฮะ เนี่ยฮะคุณภาพมีหลายไส้นะฮะทุกคน คุณภาพมาก ควรจะกินภายใน 1-2 ชั่วโมงหรือเก็บตู้เย็นได้เลยนะฮะ 2-3 วันไม่นั้นมันจะคืนตัวมันจะไม่อร่อยเหมือนตอนออกสดๆตอนนี้ฮะจะอร่อยมากทุกคน เดี๋ยวโพสต์ก่อนนะเมมจะเต็มอีกแล้วทุกคนจ๋าช่วยด้วยฮะนี่ฮะชาพีชคุโมะอ่ะจะได้มาอุดหนุนเขานะฮะบอกต่อสิ่งดีๆที่ชื่อร้านนะฮะอยู่ตรงหอคอยบรรหารนะทุกคน ไม่ไกลจากวัดพระรูปนะฮะตลาดสดสุพรรณบุรี เดินไปจากโรงแรม Loft Residence นะแค่ประมาณ 1,200 เมตรเองทุกคน ไกลหรอไม่ไกลแค่2สนามฟุตบอล3รอบเอง รอบหนึ่งมัน400 เมตรใช่ไหมทุกคน ฝากบอกต่อสิ่งดีๆด้วยนะจ๊ะ